กวักทองมากินข้าวไหมลูก รอบค่ำรอบค่ำ อืม น้องๆกินอยู่นี่ สมาชิกใหม่นะครับมารวย เอาครับออกมาแล้ว อืม น้องใหม่น้องใหม่นะครับมารวย <laughs> ดุดุดุพี่เขาด้วย อืมกินไหมลูกอ่ะหนูกินนี่ก็ได้อ่ะนี่ อืม อ่ะกินสิลูก กินไหมคะ ไม่กิน เอ้กินแล้ว อ่ะพี่แต้มบุญมาด้วย แต้มบุญเพิ่งกินไปนะครับนี่จานนี้แต้มบุญกินไปเกือบหมดแล้ว อืม อืมเหงา เบลล่าอืม แทมมี่นะฮะ ปลาทู เริ่มมีการเดินเดินขบวนกัน โจลี่ฮะ กรงนี้ตอนนี้เป็นกรงของเอ่อภูผานะครับนี่ภูผาได้มาอยู่กรงไม้นะฮะเพราะว่ากรงธรรมดาเต็มนะครับ อ้าว หืม ปลาทู หืม กวักทองหนูไม่กินเหรอ หืม โจลี่มากินแล้วไปส่องอะไรตรงนั้น จ๊ะเอ๋ สนิทกับเพื่อนไวๆนะลูกจะได้เป็นเพื่อนไล่กัน ดูแล้วน่าจะมีมารวยนี่แหละ เป็นเพื่อนร่วมพลังหนูได้ กวักทองเดี๋ยวกินหน่อย ไม่เอา กลับเข้ากรงไปเอง เล่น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 หางเบลล่า แย่แย่หางเบลล่าอยู่นะครับมารวย